สวัสดีนะคะ มากันอีกแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ คืนนี้เราก็มาต่อกันที่ดาวโจนส์นะคะ ธรรมดาแล้วก็ VIP เหมือนเดิมนะคะ ดาวโจนส์รวมค่ะ วันนี้ก็มาให้สิบบนเหมือนเดิมนะคะ เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ เป็นสิบบนแม่นๆของเรา สิบบนก็ตามนี้เลยนะคะ เจ็ดห้าสองหกสี่นะคะ ตัวนี้เลย ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ สามตัวก็ให้อยู่ที่ห้าชุดนะคะ นะก็ให้กันไว้ด้วยสามชุดนะคะ นะใครชอบตัวไหนก็จัดไปเลยนะคะ ตัวกันนี่คือไม่ไม่เด่นมากนะคะแต่ก็ แต่ก็น่ามานะคะแต่ไม่เด่นมาก เราจะจับแปดชุดให้นะคะที่เด่นๆนะคะ นะที่เด่นๆก็จับให้แปดชุดนะคะ ตัวกันนี่ส่วนมากจะลอยมากันนะคะ มันชอบลอยเราจังเลยนะคะ ก็ประมาณนี้แหละนะคะตัวเลขนะคะตัวเลขดิ้นได้นะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะมีถูกบ้างผิดได้บ้างนะคะตัวนี้ เป็นเลขวิเคราะห์นะคะ ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะก็รอดูกันนะคะพรุ่งนี้เช้านะคะ ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆท่านนะคะตัวนี้ นะคะจัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะตัวเลขนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ นะคะแล้วก็อย่าเชื่อมากนะคะ จนกว่าหวยจะออกนะคะ ก็เล็งๆดูกันเอานะคะแนวทางตัวเลขวันนี้ขอให้เฮงๆ ปังๆกันทุกๆท่านนะคะบ๊ายบาย